กด relink ครับ อ่า เห็นไหม Material มาแล้วนะครับ ลอง render test ดูอีกทีหนึ่งอ่า นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อย เอาก็สวัสดีนะครับ อยู่ใน อี พี สุดท้ายนะครับของ How to Fast Work นะครับ ฉบับพี่สองนั่นเองนะครับ ในเพจ สามDbyพี่สอง นะ ก็จะมาแชร์เรื่องสคริปต์นะครับ ที่ทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นนะ ว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาลงสคริปต์ให้ดูก่อนนะว่าสคริปต์ที่ผมใช้เนี่ย แล้วก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ใช้เจ้า สาม สคริปต์นี้นะครับ เป็นหลักเนาะ ก็ผมจะไม่ยกตัวอย่างเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราเอาแต่อันที่มันยอดนิยมดีกว่าเนาะ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าสคริปต์พวกนี้มันลงยังไงนะ โอเคนะครับ มากันที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกที่ผมจะลงเนี่ยก็คือเจ้าสคริปต์ Sun to นะครับ ตัวนี้ convert to single poly นะ วิธีลงก็คือคลิกซ้ายลากนะครับ แล้วก็โยนลงไปอย่างนี้นะที่หน้าจอเรานะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะ การลงมันนะครับ ตัวที่ สอง ก็คือ copy paste ทำเหมือนกันครับ ลากลงไป และตัวที่ สาม ก็คือ relink bitmap นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะว่าเจ้า สาม ตัวนี้แต่ละตัวของมันเนี่ยครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะ โอเคนะครับ เราไปดูวิธีการเรียกใช้งานมันก่อนเลยดีกว่านะ มาที่ customize แล้วก็ user interface นะโอเคนะครับ แล้วก็มาที่ตัวคำว่า toolbar นั่นเองนะครับ เราจะไปที่คำสั่งแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ convert to single poly นะ ก็คือให้เลือกตรงนี้ครับ นี่ตรง category เนี่ย ผมอ่านผิดหรือเปล่า <laughs> แล้วก็มาข้างล่างสุดครับ sun to แล้วก็ convert to single poly จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คลิกซ้ายค้างลากมันขึ้นมาแล้วไว้ขวาบนนี่ครับ ช่วงบริเวณนี้นะ ปล่อยเมาส์ทีหนึ่งเห็นไหมครับจะขึ้นและ convert to single poly ผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ edit button มันเปลี่ยนชื่อช่องนี้นะครับ ให้มันสั้นลงนะครับ ก็คือผมอาจจะใช้เป็นแค่ตัว C แล้วกันนะครับ C ขีด single poly กดโอเคนะครับ เนี่ยผมก็จะได้ชื่อที่มันสั้นลงแบบนี้นะ มันทำอะไรได้นะครับ มาลองดูกันเลยนะ ก็คือตอนนี้สมมุติว่าผมมีเจ้ากาน้ำนะครับ กาน้ำอีกแล้วอะไรอะไรก็กาน้ำเนาะ <laughs> กาน้ำนี่ครับ teapot นี่สมมุติว่าผมมีเจ้ากาน้ำเนี่ยอยู่ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ผมอยากจะรวมมันนะครับเป็น Object ชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราต้องมาใช้วิธีการอย่างนี้นะครับ ก็คือ convert เป็น polygon แล้วก็มานั่งไล่ attach มันทีละตัวนะครับ หรือไม่ก็ใช้ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ attach มัน มันทำให้การทำงานของเราเนี่ยเสียเวลาไปนะครับ วิธีนี้สคริปต์เนี่ยจะช่วยให้เราล่นระยะเวลาตรงนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมขอ undo กลับดูก่อน โอเคนะครับ ก็คือให้เราคุมมันทั้งหมดนี่ครับแล้วก็เลือกคำว่า convert single poly ตรงนี้หนึ่งครั้งจึ๊บเรียบร้อยครับ เจ้ากาน้ำทั้งหมดนี้กลายเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เอาละครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยสคริปต์ตัวที่สองนะครับ มันจะอยู่ในหัวข้อตัว ซี จี ทู ตัวนี้นะครับ ก็คือ copy แล้วก็ paste นั่นเองนะครับ เราลากมันขึ้นมาข้างบนทำเหมือนเดิมครับ เอา copy ขึ้นมา เอา paste ขึ้นมานะครับสองอันนะครับ แล้วคลิกขวานะครับ edit button ตรงนี้ paste ก็เลือกแต่คำว่า paste ก็ได้ครับ ลบทิ้งนี่ อย่างนี้นะครับ อ่า โอเค copy paste เนี่ยทำอะไรได้นะครับ ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไม่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่ทำให้ดูนะ เพราะเดี๋ยวคลิปมันนานนะครับ ก็คือเวลาเรามีโมเดลหนึ่งชิ้นในงานเนี่ยครับ เราจะก๊อปโมเดลชิ้นเนี้ยไปงานถัดไปเนี่ยครับ ไปงานอื่นๆของเราเนี่ย มันทำไม่ได้นะครับ เราจะต้อง save selection ออกไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ไป merge ใส่เขาเรียกว่า merge ซึ่งวิธีการตรงนี้มันจะยุ่งยากนั่นเองนะครับ ตอนนี้สมมติว่าผมมีกาน้ำหนึ่งอันเนี่ย เอาสัก สาม อันเลยก็ได้ นะครับ ผมจะ copy กาน้ำสามอันเนี้ยไปไฟล์ใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมาครับ ไฟล์เนี้ยนะครับ โอเค ก็คือเราจะทำได้โดยการที่กดคุมมันทั้งหมดครับ เราเลือก สาม ชิ้นแล้วเนี่ยกดคำว่า copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ใหม่ๆเรา แล้วก็เลือก paste ตรงนี้ เห็นไหมครับ กาน้ำมาแล้ว เนี่ยครับ ง่ายแค่นี้เองครับ กับสคริปต์ copy paste ของเรา แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ relink material นั่นเองนะครับ เจ้า relink เนี่ยมันจะอยู่ใน all command ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด R หาดูครับ มันจะเขียนว่า relink material ตัวนี้นะครับ มีโลโก้ อาร์ บี อยู่ข้างหน้าเนาะ ลากมันขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือว่าเวลาเพื่อนๆเนี่ยเปิดโมเดลขึ้นมาแล้ว material มันหายเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะยกยกตัวอย่างให้ดูจะได้ชัดเจนขึ้นเนาะ อ่าโอเคครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้ละกันเนี่ย เพื่อนๆเคยเปิดโมเดลมาแล้วขึ้นแบบนี้ไหมครับ ก็คือ material มันไม่ลิงก์นั่นเอง ผลลัพธ์ที่ได้จากการ material ไม่ลิงก์พวกนี้คืออะไรนะครับ ก็คือว่ามันจะทำให้โมเดลของเราเนี่ยตัว bitmap ต่างๆ texture ต่างๆ ในงานเนี่ยไม่มานั่นเองนะครับ วิธีดั้งเดิมที่สุดในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ ผมเคยยกตัวอย่างไปในคลิปแรกแล้วเนอะก็คือกด Shift บวก T นะครับขึ้นมาเรียก Asset Tracking ขึ้นมานะครับ ทีเนี้ยจะเห็นได้ว่าเจ้าพวกเนี้ยมันขึ้นว่าไฟล์ missing มันหายไปนั่นเองนะครับ วิธีแก้แบบดั้งเดิมก็คือให้เราคลุมทั้งหมดมันนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปไล่หามันทีละตัวว่ามันเนี่ยอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับ แต่ในกรณีเนี้ยผมเอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันไว้ในที่เดียวไปแล้วนะครับ มันเลยทำให้การหาเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเอง อันนี้ผมเข้ามาใน texture นะครับ แล้วก็เข้ามาในโฟลเดอร์ prop หนึ่งที แล้วก็กด copy นะครับ แล้วก็มาใส่ path มันใหม่ อ่า ทีนี้มันก็จะขึ้นโอเคแล้วครับ เห็นไหม นี่คือวิธีดั้งเดิมนะครับ ที่เราใช้แก้ไขปัญหานี้ แต่ว่าพอมีเจ้าสคริปต์ตัว relink เนี่ยมันง่ายกว่านั้นเยอะนะครับ เดี๋ยวลองกลับไปดูใหม่ดีกว่าว่าถ้าเราใช้สคริปต์ relink ตัวเนี้ยมันจะทำยังไง เอาเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาจำลองสถานการณ์จริงดูนะครับ ก็คือเปิดโมเดลนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะขึ้น material ที่หายไปขึ้นมานั่นเอง เรากด continue นะครับ แล้วตอนนี้ผมยังลองที่จะไม่ relink มันดูก่อนแล้วกัน ผมจะลอง copy มันเลยนะครับ ไปขึ้นในไฟล์ใหม่ที่เราจะเอามา test เนี่ยครับ ไฟล์ใหม่ตอนนี้กด Shift T ดูเห็นไหมครับ material ทุกอย่างมาหมดนะครับ โอเคดูกดมันขึ้นโอเคหมดเลยนะ พอเราเอาเจ้างานชิ้นใหม่เนี่ยมาวางเนี่ยนะครับ มาวางดูเดี๋ยวผมลองเซตตำแหน่งมันให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือหนังสือกับส้ม ใช่ไหมอ่า แล้วก็เจ้าหนังสือนี่ อ่า ผมเอียงหนังสือหน่อยแล้วกันครับ เราก็ copy ส้มเพิ่มไป มันจะได้ดูรกๆละเกะละกะตาว่าง นี่เอ่อไว้อย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ ส้มลูกใหญ่ ติดกัน โอเคครับ ทีนี้เรากด Shift T ดูอีกทีนะครับ แล้วก็ refresh ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันเริ่มขึ้น material ที่มันหายไปแล้ว missing หนึ่งอันเนี่ยครับ missing เต็มเลย นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยว แล้วเราลอง render ดูก่อนดีกว่าครับ จะได้เห็นว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ผมซูมมาที่เจ้าสิ่งที่มันหายไปตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาบอกเลยว่าสิ่งที่หายไปในงานเราเนี่ยคืออะไรบ้างนั่นเอง เห็นไหม ทีนี้เจ้า material พวกนี้ก็จะไม่มานะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองทำให้มันกลับมากันดูดีกว่านั่นเอง ที่นี่ครับ relink เลย โอเคครับ พอ relink แล้วเนี่ยขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเนอะเราก็แค่ไปเอาลิงก์มาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอยกลับไปตั้งแต่ ตอนนี้มันอยู่ในโฟลเดอร์ prop ใช่ไหมครับ texture test model ผมถอยกลับไปตั้งแต่ในโมเดลเลยนะ แล้วก็ลองใส่ลิงก์ดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมเนาะ นี่ กด relink ครับ อ่า เห็นไหม material มาแล้วนะครับ ลอง render test ดูอีกทีหนึ่งอ่า นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อย เจ้า material นี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็งานขายของก็มาเช่นเดิมนะครับ รูปนี้ก็เป็นรูปที่ render ไว้นะครับ เป็นงานขายของสินค้าของคุณวิกนั่นเองนะครับ ก็เข้าไปติดตามดูกันได้นะครับ ในเพจ Winter Winner Garden หรือ Winter Garden สักอย่างเนี่ยครับ ลองดูเป็นผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ก็คือเจ้าบ้านหลังนี้นั่นเองนะ อันนี้ก็ Render by ธนวัฒน์ก็ผมเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่กันดีกว่านะว่าออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ ใช้ Corona Interactive นะ ผมสอนไปแล้วเนาะ ลองเปิด Forest Pack Pro ขึ้นมานะครับ นี่ อืม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ Relink Material นะครับ แล้วก็การที่จะใช้เจ้าคำสั่ง copy paste รวมไปถึง convert to single poly ด้วยนะ อืม อ่ะ ผม render แถมแล้วกันนะครับ ลองมาดูกันสักแป๊บดีกว่านะครับ ว่าการใช้เวลาไม่กี่วินาทีจะทำให้รูป preview ออกมาเป็นยังไงนั่นเอง อืม เนี่ยครับ เราใช้เวลากันยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะ เราก็ได้รูป test ประมาณนี้ออกมาแล้วนะครับ Corona ก็ยังคงเร็วเหมือนเดิมนะ ถ้าตอนนี้ครับ ผมว่าคงเป็น อี พี สุดท้ายแล้วแหละนะ เป็น อี พี สุดท้ายเกี่ยวกับ ทรี ดี Max ไปก่อนนะครับ เกี่ยวกับพื้นฐานของ ทรี ดี Max ไปก่อน อี พี หน้าเนี่ยครับ ว่าจะทำเกี่ยวกับเข้าสู่ Corona และเบื้องต้น เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ อยากเรียนรู้เกี่ยวกับ Corona มากกว่า เพราะว่าพี่ๆในกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำคลิปเกี่ยวกับการสอน ทรี ดี Max ค่อนข้างเยอะแล้วนะ เออเดี๋ยวผมลองทำ Corona ดูมั่งดีกว่านะครับ คงจะเช็คเรตติ้งกันก่อนนะ ถ้าคลิปนี้แล้วก็คลิปก่อนๆเนี่ยมันทำยอด Subscribe ได้สัก หนึ่งร้อยอะครับ ก็คงจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะ ไม่งั้นก็ถ้าเรตติ้งไม่ดีคนดูน้อยอะครับ เราก็คงไปต่อกันไม่ได้นะ แสดงว่าเพื่อนๆไม่ได้ให้ความสนใจกับมันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราควรไปต่อทางนี้ดีจริงๆหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมแวะไปที่เพจ สาม ดี by พี่สองนะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube Channel ของผมเองนะ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ คราวหน้าไฟห้องผมจะเป็นสีอะไรนะ ก็มาดูกันดีกว่า เดี๋ยวโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อยนะครับ ไฟห้องผมเนี่ยเปลี่ยนได้หลายสีนะครับ เป็นสีฟ้าก็ได้นะครับ นี่ขึ้นอยู่กับผมจะใช้นะ ผมจะพยายามให้สีในการ stream ของผมเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ นั่นเองสำหรับคนที่สงสัยว่ามันใช้ยังไงนะครับ การทำแบบนี้ก็คือเราก็ไปเลือกรูปนะครับ จากแอปมือถือนะ เราอยากใช้รูปไหนก็ได้นะครับ แล้วกดไป สีห้องเราก็จะเปลี่ยนตามสีรูปนั้นๆนะครับ อันนี้ไว้เดี๋ยวมาทำให้ดูทีหลังแล้วกันนะว่าเป็นสีอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นตอนที่ผมเห็นรูปโซโหนี่ไหมครับเนี่ยผมกดที่รูปนี้นะ เห็นไหมไฟก็เปลี่ยนสีเป็นตามรูปนี้ นี่ง่ายไหมครับ โอเคนะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย